ผมเป็นนักพากย์ นายจะต้องสร้างไวรัสให้เราเพิ่มนะสิ นายจะต้องสร้างไวรัสให้เราเพิ่มนะสิ ผมเป็นนักพากย์ ยันมะกัส ถ้าอยากปกป้องอาณาจักรและประชาชนแล้วก็ จงคุกเข่า และสาบานว่าจะภักดีต่อข้า ยันมะกัส ถ้าอยากปกป้อง อาณาจักรและประชาชนแล้วก็ จงคุกเข่าและสาบานว่าจะภักดีต่อข้า ผมเป็นนักพากย์ งั้นฉันจะตัดหัวหมอนี่อย่างอลังการเอง จะให้เห็นละอองเลือดที่อลังการกว่าใครให้ดู เอาแบบอลังการสุดๆ งั้นฉันจะตัดหัวหมอนี่อย่างอลังการเอง จะให้เห็นละอองเลือดที่อลังการกว่าใครให้ดู เอาแบบอลังการสุดๆ ผมเป็นนักพากย์ เจ้าตัดสินใจแล้วว่าจะไปที่ไหน เจ้าตัดสินใจแล้วว่าจะไปที่ไหน
ผมเป็นนักพากย์
อย่าหันมานะ ผมช่วยคุณได้ กดเงินต่อไปอย่าหยุด มินิแวนทางซ้ายมือของคุณใช่ไหม อย่าหันมานะ ผมช่วยคุณได้ กดเงินต่อไปอย่าหยุด มินิแวนทางซ้ายมือของคุณใช่ไหม